ช่องหนึ่งวันศาลายานครชัยศรีเริ่มต้นจากตลาดงิ้วนายนะกล้วยหอมนะสี่สิบบาทหน่อไม้นะสามสิบห้าบาทมาดันต่อด้วยห้าสิบบาทมาดันดองนะจ๊ะต่อด้วยแยกงิ้วลายนะผมก็จะของดองไปอีกยี่สิบบาทหมู่บ้านสากลไก่แดงนะไม้ละห้าบาทรวมไปถึงเนื้อดับตับตูงห้าบาทหมดเลยก็เลยจัดไปเพิ่มอีกหกสิบบาทต่อด้วยกาแฟอเมซอนอีกหกสิบหิวข้าวสักหน่อยก็เลยต่อลูกชิ้นด้วยอีกห้าสิบบาทสุดท้ายก็ต่อด้วยวัดห้วยโพนครปฐมนะลูกกวาดอีกยี่สิบบาทรวมเบ็ดเสร็จแล้วสามร้อยสามสิบห้าบาท วู้ฮู้รับชมคลิปเต็มได้ที่ YouTube FLINK FLINK แล้วเจอกัน แล้วก็โอ้โห สวัสดีวัยรุ่นเยอรมันทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับพี่เมย์ด้วย เย้นะครับวันนี้เราก็จะมีโอกาสจะได้ไปขับรถชมเมืองชมวิว แล้วก็ชมรอบกรุงเทพไปตามชนบทบ้านเมืองไปหาของกินตามร้านตามตอกตามซอกตามซอยของมันต้องแรแล้วก็ของมันก็ต้องอร่อยเด็ดด้วย
เป้าหมายในการช้อปปิ้งของเราวันนี้ก็คือเราจะไปดูตามชุมชนนะคะว่าเขามีอะไรขายกันมั่ง
เราอยากเอาเงินไปให้ชาวบ้านเราจะไปเจอร้านเด็ดๆอะไรกันบ้างนะจ๊ะ ไอ้ เดี๋ยวเราจะไปวัดอะไรนะ
<laughs>
เมื่อกี้เราเรียกว่าอะไรนะวัด ไม่ใช่ไส้งิ้วอ่ะผม
มันชื่ออะไร
คือผมจะไปหาซื้อของตามทางไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นพวกแต่อะไรนะ
เออไม่รู้อ่ะตอนนั้นอะไรงิ้วงิ้ว งิ้วอะไรไม่รู้อะไรนะงิ้วลายงิ้วลายซากแง้วกับไส้งิ้ว เนี่ยก็น่าหากัน
ผมตอนแรกจำชื่อไม่ได้งิ้วลายผมเรียกว่าไส้งิ้วไอ้นี่ก็สร้างแง้ว โอเคเดี๋ยวเดินทางก่อน
ใช่งิ้วลายใช่ไหม
ไม่ใช่ซากง่อยก็ไม่ใช่
ระหว่างซากงิ้วซากไม่ได้ซากงิ้วซากแง้ว
ไส้งิ้วกับซากง่อย
ซากแง้วกับไส้งิ้ว
หน้าวัดงิ้วลาย นะครับเป็นตลาดหมู่บ้าน ที่เขามาขายของกันอะไรกันเอ๊บนี่ บรรยากาศน่ารักไหม โอ้เราสามารถว่ายน้ำเล่นตรงนี้ได้ด้วยเพื่อนๆ สวัสดีครับ ซื้อของหน่อยสวัสดีจ้า
กำลังถูปะถูพื้นเนี่ยนั่งพัก
อันนี้ท่วมกี่วันแล้วครับเนี่ย
ท่วมมาสี่วันแล้วห้าวันแล้วค่ะ
สี่วันแล้วโอ้โห
ขาแม่ค้าจะเน่าหมดแล้วเนี่ย
หามาคะ ผมติดใจหน่อไม้
บ้านป้าเดือนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
จำไว้เขาชื่อป้าเดือนป้าเดือนที่บอกว่าขัดเท้ามาสี่วันแล้วเท้าจะเน่าแล้วเขาบอกเงี้ย
น้ำเข้า ใช่เนี่ยย่ำอย่างเงี้ยค่ะไม่ขายก็ไม่ได้เนาะเราไม่มีค่อยมีตังค์
ที่บายแล้ว อันนี้ตั้งอยู่ที่ไหนป้าบอกตำแหน่งหน่อย
หลังสถานีงิ้วลายเนี่ยค่ะหลังทาน
สถานีรถไฟฟ้าเหรอป้าเอาไป
ไม่ไม่ใช่อ่ะเป็นสถานีวัดงิ้วลายเข้าไปตรงนี้ไม่ได้นะจมเลย
ป้าว่ายน้ำให้ดูหน่อย
ฮะ
ว่ายน้ำให้ดูหน่อย
ฮะ
ว่ายน้ำให้ดูหน่อย พนมมือไงว่ายเนี่ยว่ายเยอะว่ายน้ำ
ว่ายทำไมอ่ะ
ว่ายน้ำเฉยๆว่ายให้เห็นเฉยๆว่าว่ายน้ำแล้ว หนึ่งหวี สี่สิบบาทหน่อไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม่ไม่อ่าหน่อไม้
หน่อไม้สามสิบห้า
ค่าไม่ได้ค่าไม่ได้
ไป
นี่คือบรรยากาศละแวกครอบๆนะครับเพื่อนๆใครที่อยู่กรุงเทพอยู่แล้วมาชานเมืองก็ลองแวะมาแถวนี้ได้นะจริงๆก็ร่มรื่นดีแต่ช่วงนี้มันมีน้ำเขาบอกว่าตรงนู้นนี่ท่วมนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โห นี่ไปยันข้างในเลยนะเนี่ยท่วมมากี่วันละครับนี่ต้องใส่รองเท้าอย่างนี้ สรุปขายของนี่เขาปิดกันหมดแล้วล่ะป้า
ปิดแล้วมีแต่ป้าเดือนคนเดียว
ป้าเดือนคนที่ขัดรองเท้าใช่ไหม
เนี่ยไม่ใช่ที่ย่อมน้ำเนี่ยรองเท้าเจ้าวีไหนดี
เอาสวยๆป้าเลือกให้หนูหน่อยเอางามๆหน่อย
แหม
งามเหมือนคนซื้อเลย
อ่าอ่าอ่า
ไปไหนอะน้อง
ไปวัดไส้งิ้วครับ <laughs> อู้น้องหมา ไปไหนกันครับ รู้ได้ไงว่ามาถึงงิ้วลายแล้วเราต้องสังเกตป้ายใช่ไหมครับเพราะนั้นคือ
ใช่ค่ะไปดูได้เลย
ป้ายข้างหน้าเนี่ย
ของอร่อยเยอะแยะจะต้องกินมาฟางเนี่ยแหม
รับอะไรดีคะ
เราจะกินไอ้มะม่วงลูกเล็กครับ
มะม่วงลูกเล็ก
ป้าเคี้ยวอะไรอ่ะ
ป้าเพียวองุ่นค่ะ
ป้าไม่แบ่งเหรอ
เอาลอตเตอรี่ไหมคะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ
แล้วออกรายการอะไรไหมคะเนี่ย
แวะกินของดองกับป้าขายลอตเตอรี่เอออยู่แถวไหนคะ
ตรงนี้งิ้วลายค่ะ
งิ้วลายอีกแล้วเมื่อกี้ก็งิ้วลายเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นอะไร
เส้นอะไรอ่ะ เส้นลงหัวเส้นลงหัวเส้นลงหัวค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เส้นเส้นอะไรนะ
หมู่บ้านลงหัวค่ะ
ลงหวดป้าแหกแหกลูก
อร่อยมากค่ะอร่อยมากค่ะอ้ำ
แหก แหกแหก อืม
ร้านแรกของวันนี้
มันต้องหาร้านแลนะครับบอกเลยว่าร้านแลเยอะมากสวัสดีจ้าป้า อยากกินไก่แดงลองซิมข้างไม่โดนเนาะ
อยู่ที่ไหนอะ
อยู่ในใจเธอ
ห้าบาทจ้า
นี่ห้าบาทเหรอ
จ้า
โอ้โห
พยายามเข้าซอกเข้าซอย
สูตรป้าจะเป็นสูตรเค็มหวานหน่อยๆแต่สูตรเค็มทำไม
ห้าบาท
ห้าบาท
ทุกอย่างเลยคุณผู้ชม
นี่ห้าบาทหมดเลยเหรอ โอ้ my god นี่สมควรแล้วที่เราชอบมาซอกแซก
ดันด้นมาหา
ตามซอกตามซอยกินเนี่ยหมู่บ้านสหพรข้างมหิดลนะครับลองเข้ามาแล้วก็ซอยที่เก้าปากซอยเลย สุดเค็มใช่ไหม
อืมนุ่มนะ
สุดเค็มใช่ไหม
ไม่เค็มมากนะอร่อย ลองดู ไม่หวานเกินด้วย
อ่า
นี่เจ้าแม่
ห้าบาทจริงนะ
อร่อย ไม่เค็มนะอร่อย
นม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  วันนี้หวานกว่าอยากกินก็ต้องมาที่ร้านเองเนาะ
ไม่ได้ส่งแก๊ปเนี่ย
ไม่ส่งแก๊ปนะป้าใจดีมากเลยยังขายราคานี้บอกเลยว่า มันน้อยคนมากเลยนะต้องใจใหญ่มากๆเลยนะ
ใช่ ดีต่อใจ
เออดีต่อใจแล้วก็เดี๋ยวคนจะมาอุดหนุนผมจะช่วยเป็นประกาศสื่อสาธารณะโลกให้คนอเมริกันมาซื้อ
Cima da carniceira eu já falei pra você. Você vai ter que vir de joelho.
ว้าว
Você vai ficar a pé pra sempre. E você vai ter que me aplaudir com muita energia. Agora, Preto está por cima. E eu vou falar, e agora minha preta está por baixo.
สวัสดี
Totalmente a pé. Olha que beleza. Yeah. Oh yes, baby. Oh yes, baby. Yes.
เห็นลูกชิ้นห้าบาทแล้วจิตใจหวั่นไหว เบรกรถรีบซื้อ คือเราสองคนชอบกินไก่แดงมากนะครับเพื่อนๆเพราะนั้นคือไม่ต้องแปลกใจเลยว่า <laughs> ทำไมจะต้องมาตามหากระดูกไก่แดงกันจนถึงทุกวันนี้ไอ้นี่มันเป็นเนื้อเนื้อนี่คือเราให้หมากินนะครับชีวิตเราดีดีแค่ไหนเนี่ยคนกินกระดูกหมากินเนื้อ <laughs> สวัสดีครับคุณลุง
ครับผ
Hello.
มีอะไรน่ารักเต็มเลย
ม
มีคนอยากได้ก็เลยต้องหยอดจอดรอ
อ๋อครับ
ทำแบบนี้ก็ได้เหรออันนี้ก็แบบให้ดูใช่ไหมครับ
ครับมาหยิบได้เลยครับ
หยิบได้เลย
ครับ
โอ้ my god มันกินได้หมดเลยเหรอครับ
ได้ครับข้าวโพดนครศรีหวานเหมือนน้ำตาลครับ
เฮ้ย มีโดเรมอน
<laughs>
ทำหน้าคุณลุงได้ไหมครับ
อ่าเอาฟันยาครับฟันมาหล่อ
<laughs> หล่อเกิน
หลอก
ความหล่อเยอะแยะ
อันนี้คืออะไรคุณลุง
น้ำตาลครับลูกอม
ผมนึกว่าดินน้ำมัน
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะอุ้ยดอกไม้ดูสินะอันเท่า
<laughs> ครับ
ขายไหมคะ
ไหร่ครับคุณลุง
ขายเดี๋ยวยี่สิบบาทครับขายตามเมียสั่งเมียสั่งให้ขายครับ
ขายตามเมียสั่งแกะนะลุงแกะอะไรก็ได้ปั้นน้ำตาลให้เป็นตัวเมียสี่ลูกแปด
ครับ
โอ้ไม่กอดพ่อตาหนึ่งแม่ยายสองนี่ต้องกวนกวนดึงดึง
ครับ
อ่า เอาไหน
ดึง
อันนี้เหรอ น่ารักหันหน้าหน่อยเออหน้าเหมือนเธอเป๊ะ เซบาดู ชอกกา น่ารักจังเลยอ่ะคุณลุง
นี่ลิงตกปลา
ไหน
ฉันนั่งตกปลาอยู่ที่ตาลิ่งฮือฮือ
<laughs> ลิงนี่หน้าเหมือนลุงเลยขอโทษขอโทษขอโทษลุงอย่าต่อย
ครับไม่เป็นไรครับเพราะไม่ต่อยครับเพราะว่าหน้ามันเหมือนกันอยู่แล้ว
ลุงหล่อยังไงทำอะไรก็หล่อถึงได้ว่ามีเมียสี่แม่ยายสองพ่อตาหนึ่งลูกแปด
ผมไม่ได้ตั้งใจได้ตอนเมาครับ
<laughs> ได้ตอนเมาด้วยสนใจมาดูฝีมือลุงได้ที่
ครับ วัดห้วยโพครับ
วัดห้วยโพจังหวัด
นครปฐม
เออวัดห้วยโพเข้ามาเลยนะก็เจอเลยจริงๆตลาดมีวันไหนบ้างครับ
อ๋อตลาดยังไม่เปิดครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่เปิด
แต่ถ้าปกติแล้วเขาจะเปิดกี่โมง
วันเสาร์
วันเสาร์นะ
ครับ
เออโอเค ขอบคุณครับ
ครับผม
เย่
ใครได้ไปฝากแจกเด็กๆไหม แต่ว่า